สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 38 ของงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 4 ของวันนี้เลยนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เรามาดูนะคะว่าแนวทางมีเจ้าไหนกันบ้างแอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็จะเรียงตามนั้น หรือจะสามารถดูที่หน้าปกที่แอดขึ้นให้อยู่ตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าในหน้าปกจะอยู่ในคลิปทั้งหมด เรามาดูนะคะ แนวทางมีเจ้าไหนก็จะเริ่มที่แนวทางของมาตัวคร่าล้าน%นะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขวิ่งบนล่างนะ แนวทางของซองแดง แนวทางของแอดเฟกนะคะ แนวทางของอาจารย์ภูมิ แนวทางของ เลขหลวงตานะ แนวทางของแอดตาดมดันลำดวน แนวทางของกัปตันใหญ่โต แนวทางของแอด Beer นะคะ แนวทาง @โย แนวทางของ คุณสองเมืองชัยเป็นแนวทางเลขวิ่งบนแล้วก็ชุดส่งตะบนด้วยนะคะ แนวทางของสังคนขี้ตั๋ว แนวทางของแอดหอเมืองเลยแอดไปเจอมาเป็นทางใหม่นะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับผีเสื้อเทวดาให้โชคเนาะเราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะ เริ่มที่แนวทางของมาตัวคร่าล้าน%นะคะสำหรับเจ้านี้นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งบนล่างนะคะ เข้ามาเมื่อที่แล้วให้4กับ3ใช่ไหมคะก็เข้านะคะ4เข้าหลักร้อยบนนะคะแล้วก็เลข3เข้าหลักหน่วยล่างนะ แล้วสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันมีใครรอไหมมีท่านหนึ่งขอมาอยู่นะคะ สำหรับในงวดนี้มาตัวคร่าล้าน%ก็ให้วิ่งบนล่างอยู่ที่1กับ0นะคะให้แนวทางชุดที่เป็น3ตัวที่ชอบส่วนตัวมานะคะก็จะมี490 491 312 แล้วก็519นะคะวันนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าสำหรับมาตัวค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเข้าอีกไหมสำหรับเลขวิ่งบนล่างนะคะใครที่รอแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของซองแดงนะสำหรับงวดที่แล้วนะคะเจ้านี้เข้าใช่ไหมเข้า502ตะบนเข้าตัวกลับนะคะงวดนี้แอดได้มาเขาบอกว่าสั่งวิ่งอยู่ที่4ตัวเดียวเลยนะคะให้3ตัวมาก็จะมี740แล้วก็746เนาะแล้วก็ชุด2ตัวนะคะก็จะมี40 46 70 74แล้วก็76นะคะวันนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะซองแดงนะเรามาต่อที่แนวทางของแอดเฟกเจ้านี้นะคะที่เรานั้นเข้าใช่ไหมเข้า052ตัวบนตรงเลยนะคะสำหรับในงวดนี้ได้มาแบ่งปันทางบนก็จะมี630 730 830 930 30แล้วก็31นั่นเองนะคะส่วนชุดส่วนตัวล่างนะคะก็จะมี 51 นะคะ และให้การอยู่ที่ 56 กับ 57 นะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่า เราก็ลุ้นกันนะคะสำหรับแนวทางแอดเฟกนะ เรามาต่อที่แนวทางของ อาจารย์ภูมินะคะสำหรับเจ้านี้เขาบอกว่าให้วิ่งรูดอยู่ที่ 1 เลยนะคะ แล้วก็ให้ชุดเน้น 3 ตัวก็คือ 216 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวคือ 16 นะคะ รอง 419 กับ 19 นะคะ กัน 894 แล้วก็ 94 นะคะ แล้วก็ให้ฟาดนะ ให้ฟาดอยู่ที่ 16 นั่นเองนะคะสำหรับทางอาจารย์ภูมินะคะ ใครชอบใครรอจัดไปนะ เรามาต่อที่แนวทางของเลขหลวงตาแดงให้มานะคะ ก็คือ 490 90 94 40 แล้วก็ 97 นะคะ ก็ระวังนะ 6 กับ 9 ก็ระวังกลับหัวด้วยนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของ แอดตาดมแดนลำดวนนะคะ งวดนี้ก็บอกว่าให้วิ่งบน 9 นะคะ เน้นๆที่2ตัวบนก็คือ 98 นะคะ ชุด 3 ตัวก็จะมี 698 298 598 แล้วก็ 592 นะคะ รอง 92 กับ 91 นะคะ แล้วก็ให้ฟันล่างอยู่ที่ 82 นะคะ งวดนี้ลุ้นกันว่าแอดตาดมแดนลำดวนจะเข้าหรือเปล่านะคะ เรามาต่อที่แนวทางของ กัปตันใหญ่โตนะคะสำหรับผู้ที่ต้องบอกว่าให้5ส่วนล่างแต่ว่าไปเข้าตัวกลับบนใช่ไหมคะ สำหรับในงวดนี้แอดก็ได้มาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ให้มาชุด 2 ตัว 3 ตัวบนก็จะมี 306 06 แล้วก็ 03 นะคะ เพิ่มเติมไหมอาจจะเป็น 36 ก็ได้เนาะ แล้วก็แนวทางล่างให้มาคือ 65 61 67 แล้วก็ 96 นะคะ งวดนี้จะสลับหรือว่าจะยังไงเราก็ลุ้นกันนะคะ กัปตันใหญ่โตนะคะ ระวังกลับหัวด้วยนะคะ ระวังเป็น 36 39 ก็ว่ากันไปนะคะนะ เรามาต่อที่แนวทางของแอด Beer นะคะ เจ้านี้ได้มาเขาบอกว่าให้แนวทาง วิ่งบนอยู่ที่ 8 นะคะ แล้วก็ให้ชุด 3 ตัวมาคือ 287 แล้วก็ 587 เด่นสุดอยู่ที่ 287 นั่นเองนะคะ ส่วนในทางล่างนะ ให้วิ่งอยู่ที่ 4 นะคะ แล้วก็ให้ 2 ตัวล่างมาก็จะมี 43 41 แล้วก็ 40 เด่นสุดอยู่ที่ 43 นะคะ ใครชอบจัดไปนะสำหรับทางของแอด Beer นะคะเขาบอกว่า ตรงๆเลยไม่ต้องกลับนะคะ แต่ก็แอบกลับไปบ้างก็ได้นะคะ เรามาต่อที่แนวทางของแอดมินโยนะคะ เจ้านี้งวดนี้ให้มาแนวทางบนให้วิ่งอยู่ที่ 7 กับ 5 นั่นเองนะคะ แนวทางชุด 3 ตัวบนนะคะ ก็จะมี 7 1 7 4 7 5 1 5 แล้วก็ 54 นะคะ ให้การอยู่ที่ 14 ด้วย ชุด 3 ตัวก็จะมี 1 4 5 1 4 7 1 7 5 แล้วก็ 4 7 5 นั่นเองนะคะ ส่วนในทางล่างให้วิ่งอยู่ที่ 5 กับ 7 เนาะ แล้วก็ให้ชุด ส่วนตัวล่างมาก็จะมี 5 7 5 8 5 9 7 8 7 9 แล้วก็ 8 9 นั่นเองนะคะ แอดมินโยนะคะ แอดนำมาแบ่งปันกันนะ ต่อที่แนวทางของใคร แนวทางของคุณสองเมืองชัยนะคะ ซึ่งได้มาเป็นแนวทางบนเขาบอกว่าให้วิ่งบนตัวเดียวอยู่ที่ 5 นั่นเองนะคะ แล้วก็เขาจับ 2 ตัวให้นะคะ ก็จะมี 15 75 25 แล้วก็ 53 ซึ่งให้เน้นอยู่ที่ 75 รอง 15 นะคะ ใครชอบจัดไปนะคะ คุณสองเมืองชัยนะ เรามาต่อที่แนวทางของสั่งคนขี้ตั๋วนะคะ เจ้านี้ให้มาแนวทางชุดเป็นชุด 3 ตัวเลยนะคะก็จะมี 049 249 349 449 549 749 849 แล้วก็ 949 นะคะ ให้เน้น 3 ตัวอยู่ที่ 549 แล้วก็ 749 รู้สึกว่าทุกหางจะมี 49 ก็อย่าลืมตัด 2 ตัวด้วยนะคะ 49 นะคะ และอย่าลืมกลับหัวอาจจะเป็น 46 ก็ได้นะคะ ต่อที่แนวทางของแอดหอมเมืองเลยนะคะ เจ้านี้ต้องบอกว่าเป็นแนวทางใหม่แอดไปเจอมานะคะ ไปเจอมาจากไหนก็นำมาแบ่งปันกันนะคะ เผื่อว่าจะมีโชคร่วมกันนะคะ ให้มานะคะ เป็นแนวทางบนเท่านั้นนะคะ ก็จะมี 807 192 123 0792 แล้วก็ 23 นะคะ อาจจะกันล่างด้วยก็ได้นะคะ ชุด 2 ตัวท้ายเนาะ แล้วเราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะคะ เรามาปิดท้ายเลยนะคะ ที่แนวทางเลขดับของผีเสื้อเราให้โชคนะคะ ซึ่งเป็นเลขดับคู่บนแล้วก็ดับคู่ล่างนะคะสำหรับผู้ที่แล้วนั้นผ่านไหม ดูให้แอดด้วยนะคะ บางทีแอดก็อาจมองไม่เห็นนะคะ แอดตาเสือเนาะ <laughs> ก็สำหรับผู้ที่แล้วนั้นก็ผ่านใช่ไหม ถ้าไม่ผ่านบอกแอดด้วยนะคะ บางทีแอดก็มองไม่เห็นนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะ บางท่านอาจจะไม่อยากจะฟังเนาะก็ให้แคปหน้าจอกันไปนะคะ แคปหน้าจอกันไปสำหรับงวดนี้นะคะ ดับของผีเสื้อทวารให้โชคนะคะ แคปหน้าจอไปนะ บางท่านอยากฟังก็แอดจะให้ฟังนะคะ เรามาดูนะคะ ดับผีเสื้อทวารให้โชคงวดนี้นะคะ ก็ให้ดับคู่บนอยู่ที่ 20 04 08 21 03 59 63 06 99 93 23 85 39 30 80 26 35 13 18 32 73 11 36 47 92 33 75 89 82 แล้วก็ 79 นั่นเองนะคะและเรามาดูดับคู่ล่างนะคะ ก็จะมี 6 2 1 7 5 0 8 0 4 0 9 8 9 9 4 7 13 17 77 16 66 87 49 24 69 83 34 88 53 44 34 24 26 39 96 93 90 แล้วก็ 68 นะคะแนวทางของ ผีเสื้อไว้โชคนะคะดับพิฆาตนะคะดับพิฆาตงวดนี้นะ ลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกไหมนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นผ่านใช่ไหมดูดีแป๊บหนึ่งนะคะงวดที่แล้วนั้น53ล่างไม่มีเนาะแล้วก็ข้างบนนั้นมี05ไหมไม่มีนะคะก็ดูแล้วนะคะผ่านทั้ง2เลยนะคะก็งวดนี้ก็ลุ้นกันว่าจะผ่านอีกหรือเปล่านะคะ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณนะคะในทุกแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณท่านนะคะที่ติดตามรับชมที่ของเรานะถ้าชอบนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแอดก็จะได้มีกำลังใจที่จะหาทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะคะในวันนี้แอดลงให้รวมคลิปนี้แล้วนะคะก็คือ4คลิปเลยนะคะหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะพรุ่งนี้ก็จะลงให้อีกเหมือนเดิมนะคะและจะลงให้เช้าเช้าเลยนะคะเพราะว่าเหลืออีกแนวทางอีกหลายอยู่นะ <laughs> นะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ